สวัสดี ตอนเช้านะครับ ชีวิตวิถีบ้านๆกับลุงบิวนะครับบ้านฟาร์มลุงบิว อันนี้แค่หิมน้ำ น้ำแห้งแล้วนะครับใส่แน่งไว้ ลองดู วันนี้ได้อะไรหรือเปล่า เออเป็น ปลาบูนะปลาบู เยอะ เยอะพอสมควร สองดัง คือมุมห้าง เดิมเดิม ทุกวี่ทุกวัน โอ้ยเหนื่อย ปลา ชัดไหมเอ่ย นะครับปลา นี่ฮะปลา เดี๋ยวมันต้องแกะ นี่ก็คือปลา ที่กี้รุดไปเห็นสองตัว ถ้ามันรุดก็ได้เนี่ย ปลาบูหนึ่งสองสาม สี่ ห้าตัวครับ โอเค เดี๋ยวแกะปลาก่อน โอ้ ชะโดมันเป็นการเอาออกขนาด ชะโดน้อย อันนี้ปลาชะโด เขาฮ้องว่าชะโดเปิบ เดี๋ยวไปแกะ ไปแกะดังปุ่นก่อน ตังนี้แล้ว มันมีคนไทยเฮ้อ จำเป็นได้ จำเป็นแหละ เมื่อกี้แต้มที่สี่แล้วเนาะ แต้มที่ห้า แต้มที่ห้า นี่ครับผลงาน แต่เช้านี้ ครับ ได้ป่ามาก็แล่ป่าละ มาให้ลูกบ่าวกิน บูธเราอย่าทอดกัน น้ำมันมีในรถท่านอยู่ จำมาผิด เดี๋ยวเราจะปรุงแล้วก็หมักไว้ ทอดแมลงนะครับ